มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ ขอต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินคุณภาพการศึกษาภายใน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ยานินโอภาสพัฒนกิจ ประธานกรรมการ พระมหาสุรศักดิ์ ปัจจันตเสโน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กรรมการ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประพันธ์ สุภสร กรรมการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ สุพิมล สอนศักดา กรรมการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เกรียงศักดิ์ฟองคำ กรรมการและเลขานุการ ผู้บริหาร มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ พระวิมลมุนี รองอธิการบดีวิทยาเขตเชียงใหม่ พระครูธีระสุตพจน์ ดอกเตอร์ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหาร พระครูสิริปริยตยานุศาสตร์ ดอกเตอร์ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เทวันเอกจันทร์ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไป พระครูพิสุทธิ์ชยานุศาสตร์ ผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขต พระครูสิริบรมธาตุพิทักษ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ผู้อำนวยการสำนักวิชาการ พระครูสุตพัฒโนดม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์เชียงใหม่ ผลการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วิทยาเขตเชียงใหม่ ได้เปิดการเรียนการสอนจำนวน สิบสี่ หลักสูตร ทั้งในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก วิทยาเขตเชียงใหม่ได้ดำเนินการตามพันธกิจในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้ พันธกิจที่หนึ่ง การผลิตบัณฑิต มีการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมของนิสิต โดยผ่านกิจกรรม การปฏิบัติ วิปัสสนา กรรมฐาน ณ สถานปฏิบัติธรรมของวิทยาเขตสองแห่งคือ สถานปฏิบัติธรรมวัดน้ำบ่อหลวง อำเภอสันปะตอง และสถานปฏิบัติธรรมนานาชาติ บ้านศรีวังทาน อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ และมีการพัฒนาความรู้ด้านภาษา โดยการอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้แก่นิสิตภาษาอังกฤษทุกชั้นปี พันธกิจที่สอง การวิจัย มีการจัดตั้งศูนย์วิจัยอาสมบัณฑิต ณ วัดห้วยบง ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคม รายตำบลแบบบูรณาการ หนึ่งตำบล หนึ่งมหาวิทยาลัย โดยได้รับการสนับสนุนทุนสนับสนุนจากเครือข่ายวิจัยภูมิภาคเหนือ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ โดยมีเป้าหมายและการสร้างและพัฒนาองค์ความรู้ด้านการวิจัย และเป็นศูนย์ในการพัฒนาฝึกอบรมนักศึกษาบัณฑิตจบใหม่ และนักวิจัยรุ่นใหม่ ในการทำงานวิจัยชุมชนร่วมกับอาจารย์ของมหาวิทยาลัย และนักวิชาการในชุมชน และการจัดทำโครงการวิจัยศิลปะเพื่อชุมชน โดยการสร้างศิลป์ร่วมสมัยผสมผสานกับการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นและศิลปะวัฒนธรรมล้านนาในรูปแบบสตรีทอาร์ตจำนวน แปด ชุมชนในเขตจังหวัดภาคเหนือตอนบนเพื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางศิลปะวัฒนธรรมของชุมชน พันธกิจที่ สาม การบริการวิชาการแก่สังคมโดยมีโครงการที่โดดเด่นดังนี้ โครงการศูนย์พระบัณฑิตพัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูง โดยการนำพระบัณฑิตอาสาไปปฏิบัติศาสนกิจบนพื้นที่สูงจากการคัดเลือกนิสิตจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตต่างๆที่อาสาสมัครมาเป็นพระบัณฑิตอาสาพัฒนาชาวเขาบนพื้นที่สูงในเขตพื้นที่ธุรกันดารโดยมีกระบวนการทำงานที่เน้นความต่อเนื่องตลอด ยี่สิบเอ็ด ปีและมียุทธศาสตร์การทำงานเชิงรุกกระจายตัวในเขตพื้นที่ภาคเหนือตอนบนโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน โดยจัดให้มีกิจกรรมการฝึกอบรมพัฒนาเทคนิคการสอนพระพุทธศาสนาแก่พระสอนศีลธรรมในโรงเรียนเป็นประจำทุกปีปัจจุบันมีพระสอนศีลธรรมจำนวน ห้าร้อยสี่สิบสาม รูปใน สี่ร้อยสิบเก้า โรงเรียนของ สามสิบสอง อำเภอ สอง จังหวัดคือจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดแม่ฮ่องสอนโครงการอบรมวิธีการสอนพระพุทธศาสนาแก่ชาวต่างชาติ มังแชทเป็นโครงการที่ให้ความรู้ด้านพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมไทยแก่ชาวต่างชาติการพัฒนาอบรมทักษะด้านภาษาอังกฤษแก่พระภิกษุและนิสิตของมหาวิทยาลัยตลอดถึงการฝึกอบรมวิปัสสนากรรมฐานแก่ชาวต่างชาติณสถานปฏิบัติธรรมนานาชาติบ้านศรีวังทาน พันธกิจที่สี่การทนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรมเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า วิทยาเขตเชียงใหม่ได้จัดถุงยังชีพแจกจ่ายแก่ชาวบ้านเพื่อบรรเทาความทุกข์ร้อนในชุมชนบนพื้นที่ปฏิบัติงานของพระบัณฑิตอาสาและชาวบ้านในชุมชนโดยรอบวิทยาเขตส่วนในด้านการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมจัดทำโครงการอนุรักษ์พุทธศิลป์ล้านนาสู่อาเซียนโดยสาขาพุทธศิลปกรรมได้จัดแสดงงานศิลปะนิพนธ์ณหอศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นประจำทุกปีการประชุมสัมมนาวิชาการระดับชาติและนานาชาติครั้งที่สองเรื่องพระพุทธศาสนากับความรับผิดชอบทางสังคมยุคชีวิตใหม่ ในรูปแบบการประชุมออนไลน์โดยมีคณะผู้บริหารจากส่วนกลางร่วมปาฐกถาและผู้ทรงคุณวุฒิจากต่างประเทศเข้าร่วมเสวนาทางวิชาการ พันธกิจที่ ห้า การบริหารการจัดการ การจัดประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผนพัฒนามหาวิทยาลัยโซนภาคเหนือ การพัฒนาและฝึกอบรมการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล เพื่อการพัฒนาวิทยาเขตเชียงใหม่ สู่องค์กรแห่งความเลิศทางพระพุทธศาสนาและวิชาการ ตามหลักปรัชญาของมหาวิทยาลัย จัดการศึกษาพระพุทธศาสนา บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ พัฒนาจิตใจและสังคม